สวัสดีเจ้า บานเย็นสุนันตาเจ้า บ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์นะเจ้า ปกติก็ทำ อาชีพเกษตรนะเจ้า ในฟาร์มเราก็จะมีหลากหลายทั้งประมงปศุสัตว์ แล้วก็ทำผักนะเจ้า แล้วก็ทำข้าวปัญหาของที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเวลาออกไปกาดหรือว่าออกไป ขายตามที่ต่างๆเนี่ยนะเจ้าเมื่อก็ลูกค้าที่มาซื้อของเราเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยจะใดถึงจะให้มันเก็บได้เมินขึ้นนะเจ้าแล้วก็กินได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะเจ้าก็เลย ได้ มีโอกาสได้พบปะนะเจ้า กับโครงการที่เปิ้นเข้ามาสนับสนุนนะเจ้า
ทางคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกระทรวงอว ได้สนับสนุนให้ ทางอาจารย์ บัณฑิตจบใหม่ นักศึกษาและประชาชน ได้เข้าไปทำงานร่วมกับทางบ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์ ที่อยู่ที่ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เราได้นำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ไปเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวที่ปลูกในพื้นที่ตำบลลวงเหนือนะคะ เรานำมาผลิตเป็นโจ๊ก จำนวน 3 สูตร ซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ในโครงการนี้นะคะ ในกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย เราก็ได้มีการวิเคราะห์คุณภาพนะคะ ทั้งด้านการทดสอบทางประสาทสัมผัส การวิเคราะห์ลักษณะเนื้อสัมผัส การวิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพเคมี แล้วก็ทางจุลินทรีย์นะคะ เรามีการศึกษาอายุการเก็บรักษา มีการวิเคราะห์สารอาหาร คุณค่าทางโภชนาการ และมีการถ่ายทอดกระบวนการผลิตให้กับทางบ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่จะนำไปใช้การผลิตจริงต่อไปสำหรับโครงการต่อยอดในอนาคตนะคะ เราก็จะสนับสนุนให้ทางบ้านเย็นตาเกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถที่จะทำการผลิตให้ได้อย.นะคะ เพื่อที่จะได้นำมาผลิต จำหน่ายให้กับผู้สูงอายุในประเทศไทย
ในส่วนร่วมของโครงการนะเจ้า ตั้งทีมงานก็ได้ ต้องบอกว่าเอาเข้านะเจ้าที่เราทำเกษตรอินทรีย์ของเราอยู่นั่นนะเจ้า หลากหลายสายพันธุ์ได้ไปทดลองทดสอบนะเจ้าว่าแต่ละตัวมี คุณค่าทางอาหารอะไรอย่างห้องเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ได้นำวัตถุดิบ ในฟาร์มของเรานะเจ้าว่าตะกี้ที่บอกไปก็คือเราทำผักอยู่เจ้าเป็นผักกับนะเจ้าก็จะเอาไปผสมในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่จะขึ้นมาเป็นโจ๊กนะเจ้า
ผลสำเร็จของโครงการนี้นะคะ เกิดจากการที่ นำผลิตภัณฑ์จากข้าวนะคะ จากเดิมข้าวที่ ปลูกเองโดยเกษตรอินทรีย์ทุกขั้นตอนนะเจ้า ก็ออกมาเป็นข้าวแปรรูปจากการพัฒนาผลของการวิจัยนะเจ้า ออกมาเป็นข้าวในรูปแบบของโจ๊กสำเร็จรูปนะเจ้า ก็เกิดการได้เรียนรู้และพัฒนาต่อยอดในการทำผลิตภัณฑ์ในส่วนของ ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็โจ๊กสำเร็จรูปนะเจ้า ก็เป็นการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งในส่วนของเกษตรนะเจ้า ส่วนของเกษตรในตำบลลวงเหนือนะเจ้า ทางของข้าวเนี่ยก็เกิดการเชื่อมโยงในเรื่องของ การท่องเที่ยวนะเจ้า โดยที่เกษตรกรอย่างที่บรรเย็นนะเจ้า อย่างชาวนาก็ได้นำข้าวกล้องเนี่ยมาแปรรูปเป็นข้าวแคบนะเจ้า แล้วก็ ข้าวแตนนะเจ้า ในส่วนนั้นก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเป็นมิติใหม่ด้วยเจ้า
ในโครงการที่ได้มานะเจ้าเราก็จะได้สูตรนะเจ้าเนาะ ว่าเราจะทำโจ๊กจะได้นะเจ้าทีนี้ ตัง เราเองนะเจ้า ได้โครงการที่จะต่อยอดต่อไปเนี่ยอยากจะให้ได้มาตรฐานนะเจ้า โดยเฉพาะอย่างที่มันเป็นอาหารเนาะเจ้าเนาะ ถ้าจะรับประกันให้ผู้บริโภคได้มั่นใจเนี่ยก็อยากจะให้ได้มาตรฐานอย.นะเจ้าเนาะ หรือว่ามาตรฐานฮาลาลอย่างเงี้ยนะเจ้าเพื่อที่จะให้ ในสถานที่ตัวเองนะเจ้าของเราอยากจะให้พัฒนาด้าน การเตรียมทั้งสถานที่อะไรอย่างเนี้ยอยู่ในฟาร์มของเราเลยเจ้า